Để chôn vùi lắng lo vào sáng mai, chút yên bình chắc đâu còn hướng xa.
ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ในหน้าเว็บมุมเกมช็อปนะครับผมเว็บสุ่มของรางวัลเติมเกมออนไลน์ อันดับแรกนะครับผมเข้าสู่ระบบนะครับผม ก็ผมได้กรอกรหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เข้าสู่ระบบเลย แล้วก็กดมาตรงเติมเงินนะครับผม แล้วก็เลือก True Money Wallet นะครับผม แล้วก็คัดลอกตัวเลขสีเขียวนี้นะครับผม แล้วก็โอนเข้าบัญชีนี้เลย แล้วก็เอาหมายเลขทำการมาวางเลยนะครับผม แล้วก็กดยืนยันไป ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าสำหรับร้อยเครดิตนะ ก็ตอนนี้นะครับผมผมมีร้อยเครดิตนะครับผม ผมก็จะไปเริ่มสุ่มกันเลยนะ ก็เริ่มมาตรงสุ่มเพชร Free Fire อัตโนมัติ item code นะผมเลือกอันแรกนะ แล้วเราก็ใส่ ยู ไอ ดี ไปนะครับผม ก็กดเข้าสู่ระบบเลย ก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็จะมาเริ่มสุ่มกันเลย มานะผมครั้งแรกนะผมจะได้อะไรหรือเปล่านะ มาครับมามา โอ้โห ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผมอ่ามาสุ่มครั้งที่สองกันเลยนะครับผม ครั้งละสิบเครดิตนะครับผมอ่าครั้งที่สองมา มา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 ได้อะไรหรือเปล่านะผม โอ้โห หนึ่งพันแปดเพชรเลยนะครับผมอ่า ก็กดไปตรงดูของรางวัลนะครับผม ก็นี่นะครับผมอ่าผมได้ หนึ่งพันแปด เพชรเลยนะครับผม โอ้โห เยอะมากเลยทุกคน ก็เพชรได้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนแรกผมมี สองพัน กว่าเพชร ตอนนี้ผมมี สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เพชรนะครับผม โอ้โห โคตรคุ้มเลยทุกคน ก็เว็บมุมเกมช็อปนะครับผม ก็มีกิจกรรมสำหรับสายเติมนะผม แจกเครดิต สิบ อันดับแรกนะผม ก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบ กันยานะครับผม ก็แจกทุกสิ้นเดือนนะครับผม ก็เว็บมุมเกมช็อปนะครับ
Mas Unyil sayang sekali.
แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา ฉันมันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้ง
พอเลิกกันไปแล้วเหลือใจให้เจ้าของ ว่าเป็นหยังคือปล่อยให้น้องไปเป็นของเขา อยากบอก ก็เฮ็ดบ่ได้ ยามคิดฮอดอยากกอดก็ได้แค่คิด
มากับฉันเราไปด้วยกันตามฝันไปไปเกาะแคนดี้
ถ้าจะไปเกาะแคนดี้อยู่ที่นี่ดีกว่า
แต่ไม่มีทอฟฟี่ไม่มีลูกอมไม่แท้ให้อมมันมัน
แต่ฉันก็กลัวของทุกอย่าง
แต่ผจญไปสนุกมาก
ฟังดูเขาทีผจญไปก็ดี
มีต้นไม้มีลูกอมมีทะเลน้ำมะนาวแค่เรื่องเราไม่มีจริง มันคือการผจญภัยแฟบแจก
We must up the pace, turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun.
One, two, three, four.
One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya.
เป็นคนดีแล้วไม่ชอบ ชอบให้ฉันเป็นตัวร้ายสินะ
เธออยากให้ฉันเป็นปีศาจร้ายหรือว่าเจ้าชายที่แสนดีจากการกระทำของเธอทั้งหลายกำลังปลุกปีศาจร้ายในตัวฉัน baby เธอว่าฉันพูดเป็นครั้งสุดท้ายแต่ถ้าอยากท้าทายก็เต็มที่
ไม่เห็นต้องถามเลยทำไมถึงไม่มีแฟน มีครับคนที่เราชอบอะแต่เขาไม่ได้ชอบกูไง คนที่เขาชอบเราก็มี แต่กูก็ไม่ได้ชอบเขาไง
เกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกัน อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิ
แต่ฉันห่วงเธอ เวลาที่แกไปคุยกับใครนี่ฉันโคตรห่วงเลย
อย่าอ้างว่าพี่น้องก็แฟนตัวเองให้เจ้าไม่ห่วงก็ฉันรักของฉันฉันจะไม่ยอมให้ใครมาขวงอยากเจรจากับดวงดาว
ได้เวลาฮีโร่
ดาวที่เจ้าหรือเปล่าเพราะคนเป็นเอเลี่ยนประหลาดมันเพราะมีเขาที่แรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดกับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดจนเกินเซ
Then pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you never have to be alone. I love you and
ほら、頑張れ頑張れ。
You double-faced entendre, life goes on and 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 on. On and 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 on.
오빤 강남스타일.
오빤 딱 내 스타일.
Welcome to Mister Filam.
महबूब दे देखने कारण।
Porque sua amiga deu, sua prima deu. Perdeu maior fodão, bebê, tu se fude.
É o T X P, né?
Porque sua amiga.
แม้ฉันไม่ค่อยบอกรักเธอ ก็ไม่ได้แปลว่าฉันไม่รักเธอ และฉันรู้ว่าฉันไม่คู่ควรให้เธอมาคบกัน ไม่เคยจะมีเวลาสักเท่าไร และเป็นคนหัวใจไม่ค่อยเก่ง เธออาจไม่เข้าใจว่าฉันแค่เธอมากแค่ไหน อาจไม่คู่ควร แต่จะรักเธอเรื่อยไป ในใจมันบอกว่าอยากให้รู้ว่ารักเธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลยที่รัก ความรักที่มีให้เธอ